ครับ
เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับมีข่าวเกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับอยู่ข้างโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์ชุมชนพิชัยรักษ์เทศบาลนครอุดรธานีนะฮะถังขยะในซอยข้างโรงเรียนนี้ มีธนบัตรใบละ
ครับ
20 ป่นนะฮะ
อ๋อครับ
ก็ทิ้งอยู่ในถังขยะจำนวนหนึ่งนะฮะก็ฮือฮาพอสมควร
อืม
ตำรวจนะครับในท้องที่สภ.เมืองอุดรธานีก็ พยายามสืบสวนหาเจ้าของที่มาที่ไปของเศษธนบัตรนี้เห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ มันก็เยอะอยู่นะฮะ ดูแบบนี้ดูไม่ออกแต่ไปดูใกล้ๆขยี้ดูเนี่ยมันก็คือแบงค์ใบละ20
เออ
โอ้โฮป่นมากเลยนะเนี่ย
เออ
ป่นมากเลยฮะ
ครับ
ป่นและเปียกด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะทางตำรวจได้สืบทราบแล้วนะครับ เป็นของคุณณัฐสาอินทรพานิชนะครับเป็นอดีตผอ.ศูนย์จัดการธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ที่ชุมชนพิชัยรักษ์ตำบลหมากแข้ง นะครับอำเภอเมืองอุดรธานี
อืม
อยู่บ้านใกล้กับจุดที่พบถุงเศษธนบัตรนี่แหละฮะก็รับเป็นเจ้าของเศษธนบัตรนะครับคุณณัฐสา ก็บอกว่าเศษแบงค์เนี่ยเป็นแบงค์ฉบับละ20 บาทจริง แต่เป็นแบงค์เก่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเก็บคืนเพื่อจะเอามาทำลายนะฮะแต่ตัวเองเนี่ยไปขอกับเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อนำมาประกอบพิธีสร้างบ้านใหม่นะฮะโดยจะนำเศษธนบัตรเนี่ยมาบรรจุลงไปในหลุมเสาเอกเสาโทเพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม อ๋อ
อืม
นะฮะคือเขาคงทำลายแล้วล่ะเขาทำลายแล้วนะฮะแบงค์เขาทำลายก็จะมีการเจาะรูใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ เธอก็ไปขอมา แล้วก็นำเศษธนบัตรเนี่ยบรรจุลงถุงพลาสติกเก็บไว้ในบ้านก่อนนะฮะแต่แม่บ้านเนี่ยไม่รู้เรื่องนะฮะ
อืม
ไปเห็นว่ามีไปเจอถุงดำแล้วก็มีแบงค์อยู่ข้างในนะคือเธอใส่ไว้ในถุงดำด้วยแหละ
เออ
นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็เห็นแบงค์มันป่นเปียกๆนะฮะคิดว่าเป็นขยะก็เลยเอาไปทิ้ง
หวังดี
ใช่
อ๋อ
มันก็เลยไปปรากฏอยู่บนขยะอยู่ในซอยข้างโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พอไปเจอเขาก็เลยฮือฮาเอ๊ะว่าใคร
ครับ
เอ๊ะเศรษฐีหรือเปล่า
เออ
อืม
เอาแบงค์มา สับป่นขนาดนั้นนะครับ
ครับ
นี่ฮะทางตำรวจนะครับก็ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นก็ได้รับการยืนยันตามนั้นนะฮะก็ ไม่มีปัญหานะครับก็พบว่า ธนบัตรที่พบป่นๆเนี่ยนะฮะไปชั่งกิโลแล้วเนี่ย20 กิโลนะครับ นี่ฮะ20 กิโลก็เอาคืนเจ้าของไป
ครับ
เขาจะเอาไปลงหลุมเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลของเสาเอกบ้านเสาโทบ้านอะไรของเขา
เออ
อ๋อ แต่แม่บ้านไม่รู้หยิบมาทิ้งให้ด้วยความหวัง
ใช่
เออ
ดี
บ้านผมไม่มีนะ
ไม่มีแม่บ้าน
ไม่มีแบบลงเสาเอกเสาโทอะไรอะ
เหรอฮะ
คือตอนไปซื้อมันก็มาเป็นหลังๆแล้วไง
ที่บ้านมีเสาไหม
<laughs> มี
มีเสาใช่ไหม
มี แหม
อันนี้บ้านเขาสร้างเองไงของคุณบ้านสร้างเสร็จแล้วไง
เออ
เป็นบ้านจัดสรรใช่ไหม
เออ
อืม
ครับ
บ้านใครเนี่ยบ้านของน้องหรือบ้าน
บ้านผมบ้านผม
ของบรรจงบ้านบรรจงเอง
เออ
อืม
ไม่มีน้อง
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 อ๋อทุกวันนี้ก็อยู่บ้าน
ครับ
ที่เดียว
อยู่ที่เดียวอยู่ที่เดียว
อยู่ที่เดียว